สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ ตอนนี้ เย็นแล้วค่ะประมาณ2 ทุ่มกว่าๆเท่าไหร่กี่โมงละ ไอ้ทุ่มครึ่งประมาณทุ่มครึ่งนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดน้ำพุนะคะ อันนี้เห็นน้ำพุไหมอยู่ที่ตลาดน้ำพุจันทบุรีนะคะ อันนี้ค่ะตลาดนี้ก็จะขายของ ขายเยอะค่ะ ก็จะเป็นร้านธรรมดาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้รับ คนละครึ่งหรือว่า เราชนะแล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ อันนี้ อารมณ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นปลาแผ่นสามรสราคา20-50 บาทก็มีนะคะ
มัน
นี่ค่ะแล้วก็หมึก
มีปูอัดอะไรแบบนี้นะ
อันนี้มาปลาแผ่นสามรสไปดู อันนี้ค่ะ อันนี้จะมีปลาหมึกย่าง นี่ปลาหมึกย่างแบบนี้เลยนะคะ นี่ น่ากินไหมนี่ค่ะ อันนี้เขาย่างอยู่ไหนอ๋อเขาย่างอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ถ้าจะเป็นปลา แผ่นนะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าปลาเลยนะปลาแผ่นสามรสค่ะปลาแผ่นสามรส ตอนนี้เขาย่างกันอยู่ นี่ น่ากินเลยนะคะ ใครที่มีเราชนะหรือคนละครึ่งนะคะใช้ได้นะคะของตลาดนี้ค่ะ ก็ขายของกินเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราจะไปตลาดจิงโจ้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ตลาดน้ำพุนะคะ จะเห็นมีน้ำพุพุ่งนะคะ เห็นไหม แต่อยู่ตรงน้ำพุก็คือเป็นตลาดน้ำพุนะคะนี่ น้ำพุตรงนี้นะคะนี่ค่ะข้างหลังนี้ก็จะขาย เป็นลูกชิ้นอะไรเนี้ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ก็จะเป็นพวก เต้าถึงลำไยบัวลอยน้ำขิงแป๊กไว้นะคะ อันนี้ค่ะอยู่ใน วงในด้วยนะคะ นี่อยู่ในวงในด้วยนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็น่าอร่อยนะคะ อันนี้ก็จะมีอะไร ก็จะมี ของหวานค่ะ ก็จะมีของหวานนะคะ แล้วก็ ก็จะมีอะไรนะผลไม้ ต่างๆนะคะแล้วอาหารตามสั่งก็มีค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจที่แบบว่า เป็น อาหารที่แบบ ทานปกติธรรมดา นะคะ ก็ เนี่ยค่ะแล้วเราใช้ไทยชนะอะไรได้น้ำผลไม้ปั่นก็มีนะคะ น้ำผลไม้ปั่น ก๋วยเตี๋ยวหมูมีค่ะเย็นตาโฟเกี๊ยวปลาค่ะ นะคะเขามีนั่งกินกันแบบนี้คนเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เราอยู่ตรงจันทบุรีนะคะ เรียกว่าตลาดน้ำพุนี่เองนะคะ ตลาดน้ำพุ รู้ได้ไงน้ำพุนะคะ ก็นี่ไง เห็นน้ำพุพุ่งไหม นี่ค่ะ ก็จะขายของกันเต็มแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ เลือดต้ม ตือหวนหมูกรอบนะคะ นี่ แล้วก็ อันนี้จะเป็นเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ เกี๊ยวปลานะคะ นี่ ทำกันจะๆนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นผลไม้นะคะ อันนี้บ๊ะจ่างก็มีค่ะ บ๊ะจ่างชามะนาววันนี้ใช้เราเที่ยวด้วยกันหรือคนละครึ่งแล้วก็ใช้อะไรนะ เราชนะได้ค่ะ อันนี้มีโรตีด้วยค่ะ โรตีก็ขายเพียง10 บาทเองนะคะ10 บาท20 บาทโรตีใส่ไข่20 25เองนะคะ ก็เลือกได้เลยนี่เห็นเขาทำไหม นี่ค่ะ อร่อยนะ นี่ค่ะ ถ้าใครไม่เคยมาตลาดน้ำพุนะคะ ก็แวะมาได้นะคะ อันนี้ขายถึงกี่โมงคะ ปกติตลาดนี้ อ๋อ สองทุ่มครึ่งขายตั้งแต่กี่โมงคะ4 โมงถึง สองทุ่มครึ่งค่ะขายทุกวันใช่ไหมคะ4 โมงถึง สองทุ่มครึ่งนะคะ ก็อิ่มจุใจไปเลยตั้งแต่4 5 6 7 8 4 ชั่วโมงครึ่งนะคะ กินไปเลยทุกวันนะคะ เพราะว่าเขาขายทุกวันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีผลไม้ค่ะ ผลไม้อันนี้ก็60นี่คือเป็นกิโลละนะคะ เป็นส้มค่ะองุ่น นี่ค่ะองุ่นเขียวๆองุ่นแดงก็มีนะคะ นี่ค่ะ เยอะเลยนะคะ อันนี้ใช้เราชนะได้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจมาเที่ยวตลาดน้ำพุก็รีบๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ขายทุกวันค่ะ ขายตั้งแต่4 โมง ขายตั้งแต่4 โมงจนถึง สองทุ่มครึ่งนะคะ อันนี้มีไอศครีมปั่นด้วย ไอศครีมปั่นนะคะ นี่ใช้คนละครึ่งหรือเราชนะได้ด้วยนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ใช้ได้นะคะ นะคะ ถ้าสมมติว่าจะเป็นร้านนั่งกินนะคะ นั่งกินก็จะมีร้านตรงนี้ค่ะ มีสเต็ก อะไรอะ สเต็กเนื้อหมูไก่ปลาเป็ดสปาเกตตี้สลัดนะคะ Now right now I'm at Nampu Market. It's a night market. It start to selling food. It's many many things. You can eat 4 o'clock until 8:30. <laughs> Every day here they are selling like this. And it's small small shop. If you like another style, you can enjoy life, enjoy chilling in the waterfront in the afternoon that I went and show you there. Okay, so I show you around. It's a Nampu market. It's a night market here in Chantaburi. Okay. แล้วก็นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดู อันนี้ค่ะเขาขายอะไรบ้างค่ะ อันนี้มีเสื้อผ้าด้วยนะคะ เสื้อผ้าแล้วก็มีผลไม้ มีของกินอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้มีร้านอะไร อ๋อ มีอเมซอนตรงนี้ด้วยค่ะ อเมซอนด้วยนะคะ มา อันนี้เมซอนแล้วก็ถ้าพวกร้านเล็กๆอะค่ะก็จะมีลูกค้าสามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะคะเนี่ยอันนี้เสื้อผ้าก็ขายใช้ คนละครึ่งอะไรได้นะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้เขาก็จะขาย อันนี้ นมเนย เป็นขนมปังอะไรพวกนี้ค่ะ นี่ใช้เราชนะอะไรด้วยนะคะ อันนี้มีเต้าหู้ด้วยค่ะเต้าหู้เต้าหวยค่ะ เต้าหู้เต้าหวยขนมปัง ก็ รีบๆเลยนะคะนี่ ใครอยากมาอยู่จันทบุรีนะคะก็ผลไม้เพียบ เห็นไหม Anyone want to stay and buy property here is you know in Chanthaburi have so many things like and food, right? Fruit. There's so many fruit here, they're growing here, like a durian or like a this and many things here on the background, right? And then they are selling gems, right? <laughs> And then have many things like beach also, like อะไรนะ even beach or what, beach or waterfall also, okay? And then have shopping mall and have like a lifestyle is so good, and then it's so natural because they have like a old market here also, and then you can keep the old thing mixed with the new things, and then you can stay healthy also, okay? And right now we are in Nampu market, okay? It's showing it like many grill thing. It's a meat. People grill the things, right? อันนี้ก็จะเป็น ลูกชิ้นต่างๆที่เอามาย่างนะคะ ถ้าใครจะมาตลาดน้ำพุก็มาได้เลยนะคะ นี่ขายตั้งแต่4 โมง ทุกวันนะคะ จนถึง2 ทุ่มครึ่งนะคะนี่ ใช้สแกนได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ เป็นเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวต่างๆนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะมี นี่ค่ะ มีไส้กรอกอะไรพวกนี้ค่ะ มีหม่าล่าด้วยนะคะ หม่าล่าพันทางนี่ค่ะ อันนี้ เห็นไหมเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เนี่ยเขาทำข้างในเขาทำข้างในใช่ไหม เขากำลังปรุงอยู่นะคะ เขาปรุงอยู่นะคะ นี่
ได้นะลูก50 บาทลูก
โอเคแล้วต่อไปนะคะ จะเป็นร้านนี้ค่ะ ร้านแกงเจ๊หมวย ร้านแกงในงานพิธีนะคะ แล้วก็จะมีลอดช่องนะคะลอดช่องด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็มีอันนี้จะมีข้าวแกงข้าวกล่องด้วยนะคะ ก็มีหลายอย่างตลาดนี้นะคะ ฝั่งนู้นก็จะมีผลไม้มีอาหารของกินเลยค่ะ อันนี้จะมีขนมไข่เต่าค่ะ ขนมไข่เต่าถ้ามาจันทบุรีก็อย่าลืมแวะนะคะอันนี้ค่ะ นี่แล้วฝั่งนี้ก็จะมีขายของมีอะไรอ่ะมีรองเท้ามีชุดนักเรียนนะคะ อันนี้ขายเต็มทั้งเวิ้งเลยนะคะ ขายเต็มหมดเลยนะคะ อันนี้อีกนะคะ ฝั่งนี้อีกนะคะ อันนี้มีข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วง It's called mango sticky rice, mango sticky rice here. You see, if you like, you can buy many things in Nampu Market, Chantaburi. That one is like a seafood. They mix like a spicy sauce, Thai style. And then this one like shabu, right? It's like they have the thing to make like a shabu thing. And then this is it's called paduku. This is the fish, fried fish, Thai fried fish. And this selling jackfruit also. This is jackfruit. And this is a Thai dessert. Thai dessert, you see? Thai dessert. And here is the khao pad. It's like a fried rice crab. And then have like a ham, squid, shrimp, and pork like that. You see? Is you can use อันนี้แล้วก็ใช้คนละครึ่งได้นะคะ อาจจะเป็นข้าวผัดปูค่ะ ต่อไปนี่ก็จะเป็นราดหน้าหมูนุ่มค่ะ ราดหน้าหมูนุ่มนะคะ นี่ 40 บาทเองนะคะ โอเค แล้วฝั่งขวานี่ก็จะมีหลายร้านนะคะ จะมี ร้านอาหาร เป็นร้านเล็กๆนะคะ รวมๆกันก็ขายได้ ขายถึง2 ทุ่มจุใจนะคะ ลูกค้าเดินทานนะคะ <laughs> กินได้ ตั้งแต่4 โมงนะคะ กินได้ตั้งแต่4 โมงนะคะ จนถึง2 ทุ่มครึ่งนะคะ เพราะว่าเขาปิดตลาดนะคะ จนถึง2 ทุ่มครึ่งนะคะ เนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำพุนะคะ โอ้มันไปอีกนู่นอีกนะคะ ไปนู่นอีกนะคะ เต็มพึบนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ เต็มพึบเลยนะคะ นี่ วันนี้ใส่สีเขียว <laughs> โอเค และฝั่งตรงข้ามนี่ค่ะ จะเป็น DIY นะคะ ก็ลูกค้าสามารถซื้ออุปกรณ์แต่งบ้านนะคะ ต่างๆนะคะ ที่ร้านนี้นะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยานะคะ อันนี้ค่ะ สำหรับคนที่ซื้อบ้านไปแล้วก็เข้า DIY ไปซื้อของเพิ่มเติมมาตกแต่งบ้านได้นะคะ ถ้าสนใจบ้านที่จันทบุรีนะคะ โทรเบอร์ 0909897810 0909897810 นะคะ ก็ถ้าเช่านะคะ เช่าบ้านทั้งหลังเลย 2 ชั้นนะคะ เดือนละ10,000นะคะ แล้วก็ถ้าขายนะคะ ขาย 1.59 ล้านนะคะ เพียง 1.59 ล้านเองนะคะ ลูกค้าเดินทางจากนะคะ ชุมชน อะไรนะ ชุมชนริมน้ำนะคะ หรือว่าตรง ตลาดพลอยนะคะ ไปที่อะไร ไปที่ อะไรนะ ไปที่บ้านนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 10 นาทีเองนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้ามาอยู่จันทบุรีก็จะมีผลไม้เยอะแยะมากมายแบบนี้ค่ะ ผลไม้เยอะแยะมากมายไม่พอก็มีทั้งเจวเวลรี่นะคะ มีเครื่องประดับ มีพลอยแท้ มีหมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็เจริญมากด้วยนะคะ แล้วก็ของกินอย่าลืมค่ะ ของกินก็เยอะจุใจแบบนี้ค่ะ นอกจากจะมีตลาดนี้ก็ยังมีตลาดจิงโจ้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ไส้ย่างเนื้อย่างนะคะ ไส้ย่างเนื้อย่าง ตับย่างนะคะ แล้วก็คอหมูย่าง นะคะ มีหลายอย่าง ฝั่งนู้นก็ โอ้ขายหลากหลายอย่างมากเลยนะคะ โอ้ฝั่งนู้นอีกนะคะ เดี๋ยวไปเดินดูฝั่งนู้นนะคะมีขายอะไรนะคะ ตอนนี้ก็จะมีปลาหมึกอะไรนะ ปลาหมึกย่างนะคะ นกทะเลย่างนะคะ มีปลาหมึก มีของทะเลนะคะ หมดแล้ว ข้างใน ก็ขายอาหาร เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนึงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ เดี๋ยวเรา เข้าไปดูในร้าน อันนี้ค่ะก็จะมีผลไม้เยอะแยะมากเลยนะคะ ถ้าใครมาจันทบุรีอย่าลืมแวะนะคะ ตลาดน้ำพุค่ะ แล้วก็นะคะ มาจันทบุรีนะคะ ก็ต้องซื้อบ้านกับปูเป้นะคะ หรือว่าเช่านะคะ รีบๆเลยรีบๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราจะไปส่อง ฝั่งนู้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีอะไรอ่ะ มีสลัดนะคะ อันนี้ขายผลไม้นะคะ อันนี้ขายมาขายดอกไม้ด้วยนะคะ พวงมาลัยดอกไม้พวกนี้ค่ะ ดอกไม้มี รองเท้าแตะเยอะมากค่ะ น่าจะเป็นโรงงานแล้วมั้งเนี่ยขายรองเท้าแตะทั้งร้านเลย อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงนะใครชอบ mango and anyone like mango and sticky rice, you see it's a lot of fruit in Chantaburi, a lot of fruit here. And then here is like maybe they're selling finish, only last. And then over there is many things. So that like now we are at the Ying Yai Center. It's selling like a beauty things, right? So you can come here when you enjoy to eat Nampu, eat food it at Nampu Market. แล้วก็นะคะมีร้านยิ่งใหญ่เซ็นเตอร์ก็ขายพวก อะไรอ่ะขายพวก cosmetic อะค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นร้านค้า อันนี้ขายดอกไม้ขายพวงมาลัย ดอกไม้สดสังฆทานทำพวงมาลัยทุกชนิดนะคะ ก็ฝั่งโน้นนะคะ อันนี้ค่ะ ก็จะขายกันแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นดอกไม้ไทยนะคะ This is the Thai flower. This is Thai flower. Thai flower. Thai flower. You see? It's Thai flower. It's the rose. Over there is a gift shop. This is the dessert. It's a Thai dessert.
เพราะว่าตอนนี้ผมใช้งานแล้วผมจะลืมแล้ว
Thai dessert. It's a lot of things.
โอเคโทรไปบอกพวกนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะ
They have like pumpkin, coconut,
รับเขียนจดไว้ตรงกระดาน
like a coconut milk there. And then this is the made. That one is made from egg.
ไม่เป็นไรครับเอาไปเลยครับ
This is the egg and coconut milk. This is like a rice
พอถ้าสั่งวันนั้นเลยไม่มี ของครับ
with coconut milk mixed together.
เข้าใจเนาะ
It's so yummy.
ถูกต้องถูกต้องแล้วเลิกเขา
This one, you see
เวลาคนเข้ามา มันจะพร้อมๆกันด้วย
people waiting him. It's a lot of people here. He waiting.
แน่นอนแน่ครับพี่
He waiting him to selling things, right?
20-30 ปี
And then
ถึงเลขลูกนะได้เลยครับ
this is the salad. Salad. This is the fruit, like a juice, smoothie, right? It's smoothie, and then here is like a is It's a Thai dessert. You see how they cook? They use that powder and then they mix with that and put inside, and then it looks so yummy. And then if you come to visit Nampu Market, don't miss to check it out and taste these things. It's so amazing. It's a Thai dessert. And here is like a tauhu. It's a fresh, fresh tofu. You see, it's a fresh tofu. That one inside is a fresh one. So people have a long queue here. So don't miss to come and eat in Nampu Market. So we go to another side. แล้วก็ไปอีกฝั่งนึงนะคะ ก็จะเป็นขายดอกไม้อะไรพวกนี้ค่ะ จะขายดอกไม้เดี๋ยวเราข้ามถนนแป๊บนึงนะคะ เราใส่เสื้อสีเขียว ชุดสีเขียว แบบสะท้อนแสง ฉะนั้นคือคนทุกคนเห็นนะคะ <laughs> ตอนนี้ใส่เสื้อสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าทุกคนก็จะเห็นเรานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านดอกไม้นะคะ ร้านดอกไม้ต่างๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งโน้นนะคะ เดี๋ยวเราไปฝั่งโน้นนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามาเที่ยวหรือว่า ซื้อบ้านแล้วก็อยู่อาศัยที่นี่นะคะ ก็ อย่าลืมนะคะ มาแวะที่ตลาดนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าสนใจซื้อบ้านกับปูเป้โทรเบอร์ 0909897810 โอ้มีในซอยนี้ยาวเหยียดเลยนะคะ ยาวมากเลยนะคะในซอยนี้นะคะ เราจะไม่เดินไปอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ตลาดน้ำ จันทบูรณ์นะคะ ที่เราไปตอนเที่ยงค่ะ เพราะว่าเราจะไปหาอะไรทานนั่งทานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้าน ที่ลูกค้าสามารถหยิบทานไปเดินไปได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยว เราไลฟ์ไปด้วยแล้วก็ทานไปด้วยมันจะทำไม่ได้นะ <laughs> ถ้าเราไลฟ์ไปด้วยแล้วมันทานไปด้วยมันจะไลฟ์ไม่ได้นะฉะนั้นเราต้องไปหาร้านที่นั่งทานนะคะ นั่งทานกินนะคะ เดี๋ยวจะไปแวะที่นู่นนะคะ อันนี้ขายรองเท้าเยอะมาก อันนี้ขายรองเท้า ร้านนี้ก็ขายรองเท้าเยอะมากไม่ขาย รองเท้าอะไรไม่รู้ เยอะนะคะ มีทุกแบบนะคะ ขายทั้งส่วนใหญ่เนี่ยจะขายพวกอาหารนะคะ อาหารอะขายตั้งแต่4 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งนะคะ 4 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่ง นะคะ อันนี้ขายอันนี้เคปับ เคปับแบบนี้ค่ะมีเคปับด้วยนะคะ นี่ก็มีลูกค้ารออยู่นะคะลูกค้ารอเยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะมีปลาเผานะคะปลาทั้งตัวนะปลาตัวใหญ่มากนะคะ เมี่ยงปลาเผาค่ะ ใช้เราสวัสดิการแห่งรัฐได้ด้วยนะคะ อันนี้สเต็กค่ะมีสเต็กด้วยนะคะ ผลไม้ลูกใหญ่มากนะลูกใหญ่มากนะ มันก็จะมีไก่นะคะ มีไก่มีเป็ดด้วยนะคะหมูกรอบไก่ทอด คอหมูย่างก็มีนะคะ นี่ เห็นอยากกินทุกร้านเลยนะคะอันนี้ก็จะมีโรตีด้วยนะคะโรตีก๋วยจั๊บต้มเลือดหมูนะคะ ถ้าลูกค้าอยากกินที่เป็นพวกอาหารพื้นเมืองนะคะ แล้วก็เป็นอาหารที่ พื้นเมืองที่เขาทำไว้แล้วนะคะก็จะเป็นร้านนี้ค่ะ ร้านนี้มีหลายอย่างก็สั่งไปทานที่บ้านได้นะคะ หลายอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีอันนี้จะเป็นชาบูค่ะ ชาบูนะคะใช้เราชนะหรือคนละครึ่งได้นะคะ เนี่ยคนจะเยอะมากนะคะเนี่ยคนจะเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่รถค่ะ เราจะเดินไปที่รถนะคะ มีมันนึ่งด้วยค่ะมันนึ่ง ด้วยนะคะเนี่ย มันนึ่ง double cheese นะคะ double cheese ก็มีนะคะ นี่ค่ะนี้เราใช้เราชนะได้ด้วยนะคะก็มีเกี๊ยวซ่า หลายอย่างนะคะถ้าแวะตลาดน้ำพุก็อย่าลืมแวะร้านนี้นะคะ นี่มีอาหารญี่ปุ่นด้วยค่ะแกงกะหรี่ข้าวแกงกะหรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจ้าของร้านก็น่ารักนะคะลูกค้า ฉะนั้นมาตลาดน้ำพุก็แวะทุกร้านเลยนะคะชิมมาทุกร้านเลยนะคะอันนี้มีโรตีค่ะโรตีนะคะ อันนี้เขาขายหมดแล้วเขาขายหมดแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้เรามาจากตรงนี้เราเลี้ยวขวาตรงนี้ค่ะเพราะว่าเราจอดรถไปตรงนู้นนะคะ โอเคค่ะ งั้นตอนนี้นะคะ ตอนนี้อยู่หน้า DIY แล้วนะคะถ้าซื้อบ้านเสร็จเรียบร้อยนะคะก็อย่าลืมนะคะซื้อของแต่งบ้านนะคะก็ราคาย่อมเยาก็แวะที่ DIY Shop นะคะขอบคุณมากค่ะบ้านนะคะถ้าสนใจบ้านที่จันทบุรีหรือว่าเช่าบ้านนะคะ เช่าก็ โทรมาเบอร์ 0909897810 หรือว่าสนใจซื้อเลยนะคะซื้อเงินสดหรือว่ากู้ก็ได้นะคะก็ราคาที่ร้านต้นเท่านั้นเองราคาเพียงนะคะ 1.59 ล้านเท่านั้นเองนะคะนี่นะคะลูกค้าอย่าลืมซื้อของแต่งบ้านนะคะ มีหลายร้านนะคะนี่ก็จะมีมิสเตอร์ DIY นะคะก็จะมีขายพวกวัสดุที่สามารถแต่งบ้านได้นะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ